กล่อง
ดังบ่
โอ้โห
ดังบ่
ด่างบ่ด่างแน่อยู่ ตำบักกอกันเด้อจ้าพี่น้อง มามากินข้าวเที่ยงกับตำบักกอทอดปลานิ้นจ้า ทอดปลานิ้นอยู่ไหมแล้วค่ะพี่น้องเอา เดี๋ยวเอาปลาก่อน
มึงจะไปใส่บ้าน
เนี่ยเนี่ยบ้านเรา
Action
มึงยังสิ เข้าได้
สวัสดีค่ะพี่น้อง มามากินข้าว ข้าวเที่ยงตำบักกอทอดปลา
แล้วขั้นตัดเครื่องกับ
ตำบักกอผักกระถินคือเก่าล่ะพี่น้อง
ภาพหัว เอานั่นเอาใส่ขาอีกขาหนึง
มาเด้อจ้ามาเด้อ
โอ้บ่ยากดอกขามีได้แล้วเถอะ
แซ่บๆน้ำกัน โซกันเลี้ยงเอาโต๊ะมาไว้
โยโย่เฮา เออเออแม่นแม่นโย
มาจ้ามาพี่น้อง
เอาเอาเอาให้โยอันหนึงไอ้หน้าหนึงพอดีละ
มาแม่ผู้ใดที่กินน้ำมาเด้อ ขออนุญาตนั่ง แบบถนัดถนัดเด้อพี่น้อง
บ่เกี่ยวมาแทนตัวนี้นะตัวตัวนี้มันหักแล้วเนี่ย เนี่ยโย มันจะสุดลงเลย
ผัก ผักคะ
มีนอกชอกเรื่องนอกเรื่อง
ยกมาเป็นตอนเนี่ย
โอ้เป็นตอนยังไงเขาเป็นทหารโต้ก็ได้เนาะ
บ่
สาวเดียวแล้วก็อยากให้มันฮ้อน
แบบเชิงทหารตัวแบบซ้ำนี่นี่
ตัวมาตกโต๊ะหนัก ของมันในซอยเนาะ
สร้างบ่ไก่ก็นี่เนาะสร้างบ่ไปฮอด
ยิ้มเลยเหรอโยลากผู้เดียว มันมันไก่ก็ได้อย่างน้อยทิ่มแล้วโย
โอ้ยอันเป็นส่วนไปลากเนาะ
นี่เนี่ย
เออเอาลูกนุ่มมาเด้อ
แต่ลาบเนี่ยเนี่ยผมแพงไว้
มันแยก
นอนเด่นนอนเด่น
มามากินน้ำกัน
สองตอนมันยังบ่บ่
กินหลายๆคนค่อยแซ่บ
อีกอันนึงสงสัยเพิ่นเอาไปโรงแรมเอาไปให้เพิ่น
เขา นั่งข้างๆไม่เห็นดอก
ญาติเพิ่นอยู่สวน ป่าสวนหมากไม้เพิ่นอยู่
เฮ็ดสองอันพอดีโย
ตอนแรกว่าบ่ให้จากอันมาสั่นนิมนต์มาเอาไปให้พี่น้องเพิ่น
หมดไหล อืม
ว่าไปว่ามา เอาให้เฮ็ดสองอัน อันนี้มันซ้ำนี่มันเข้ายาก อย่างสี่เหลี่ยม
ปลากรอบๆร้อนๆพี่น้องยังมาเด้อจ้ามาเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
เอาเอาฮอดมองนี่ก็พอละไม่ตอ
ยายต่อมจุมแพแถบบ้านๆนะจ้า
แล้ว โอ้สิได้ลื้ออีก
อ๋อไม่ตอนเนี่ยเพราะว่าไม่ตอทนเนี่ยนะ
เว้าเรื่องโต๊ะกัน
เออคันไม่ต่อนี่ตัดปึ๊บตัดปึ๊บ
เออพอ เอาพูดไปพูดเลยวันนี้เฮ็ดโตมา
มาเยอะมากิน
ที่มาข้างนี้เนี่ยพอดี
โอ้ยไปข้างมันไว้นั่งเลยเอานั่นเอานั่น
ปลาลายมือเค็มมันเนาะ
เหยียบ นะ
กับไข่หน่อยนึง
เอามึงเข้ากันก่อน
มามา
เดี๋ยวแดดอ่อนกันโยเนี่ยตัดนี่พอดี
โอ้โห
ไป
ทำ
หลายอยู่บ่เป็นหยังนั่งหันบ่บ่เห็นดอก
ก็จงปิ้งไก่มากินเที่ยงแล้วสิ
เอา
โอ้ยกับ
ย่านพี่น้องบ่เห็นจานตำบักถั่ว
ลูกค้าก็ตีกันแห้ง
เอาเยอะ เดี๋ยวหลายๆคนจำกลุ่ม
เอายอมก็เบิดแล้วเด้อละไก่เดียวแต่แต่บ่ก่อขี่รถมาหั่น
มา
ใจดีดี
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
บ่ได้ไปโซ่บ่ได้หยังไป เอาไปขายเว้ย
เมื่อวานขายดีเมื่อวานนี่ อยู่ร้านสั่งออเดอร์มา
จ้า
เนื้อไก่ เนื้อไก่เนื้อต้ม
ร้านร้าน ร้านที่ผมเฮ็ดงานไหมคักแต่ว่า <laughs> ของเต็มหน้าร้านเลย
เมื่อน่ะ
โอ้ย
ออเดอร์อะไร
คือผู้สาว
โอ้ยล่ม
มื้ออื่นมื้ออื่นเขาหยุดเด้อ
มื้ออื่นปิดร้าน
มันปิดได้เหรอ
มันไกลๆโยโยมาไม่มา บอกดำ
ผู้ใดบ่
ถ้าบอกถ้าบอกถ้าบอกเก่งใจดำๆอีกโยมาเปล่าไม่มา
สองคน
ถามสองคน
มาคนละรอบเด้อ
เออมามาซื้อพร้อมกันได้ไง เดี๋ยวจะบอกลุงจัดการ เฮ็ดเฮ็ดสองโต๊ะพอดี ตัดมองท่อนนั่นนี่ อันนี้เอาขาใส่ เอาใส่นี่
มาฝากไว้จังโครงการที่แบ่งกันนะตัว
ปากกระซังมันเละมันมีปัญญาเอาไปได้ผู้เดียวนะ
ไข่นกเครื่องยัง เครื่องยัง
แล้วแต่แล้วแต่ แต่มึงต้องตัดเครื่องเนี้ยเครื่องใหญ่
ทั้งผักขาทั้งผักกระถิน
มึงเอาเครื่องใหญ่มึงเอา
ก็ของเหม็นๆ แซ่บ ผักกระถินบ้านผักกระถินอหย่างผักชะอม อืมลงหูปลา
ปลาถึงไข่
อืม
ลาบยัง ปองกระปองติ
แบบบางปอง
ปลากระป๋อง
โยกินลาบดีเลย
ลาบปลากระป๋องก็มีพี่น้องมาแล้วจ้ามาเด้อ
มันขึ้นนี่ลาบเนื้อ
อืม
หมูก้อนนี่ก็ลาบหมู
อ่ะ มันบ่โดนหรอก คลิปนี้ก็ ต่ำก็สิขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่จ้า กินหลังกล้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามยายต่อมชุมแพแซ่บบ้านๆนะจ้า
โอ้ขามัน ท่อกันตัวนี้เป็นขาพุ่นมันยาวกว่าตัวนี้
สวัสดีจ้า
เอากันเบิดหมาเขาเจ้า
เอาเสริม
มาหมา
ขอขอบคุณหลายๆเด้อจ้าพี่น้อง
เอาเสริมเนาะ พุ่นไม่ขาทั้งนั้นแม่มันคือใหญ่จังพุ่น ขากลางทั้งหมด
เป็นคนเก่าคนใหม่จ้า
เสริมเนาะ
สาม
ต่างประเทศสปปลาวเมืองไทยเฮาจ้าพี่น้องทั้งคนเก่าคนใหม่ขอขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อพี่น้องที่มาติดตาม
เนี่ยไปตัดแม่ ตัดแม่ เอาช่องแม่ออกอ่ะ
อืมหัวขาใส่
ยายต่อมจุมแพแซ่บบ้านจ้า
วันนี้เกี่ยวขาใส่นี่วันนี้ยกกันนั่นไปให้ลุงให้ ที่